สวัสดีค่ะ ฐานบ้านขนมหวานนะคะ ในส่วนของคุณครู คุณครูต้องมีความรู้ในเรื่องของขนมหวานชนิดต่างๆ ทั้งหนึ่งต้องรู้ในเรื่องของวัสดุและอุปกรณ์ในการทำขนมหวาน มีความเมตตาต่อศิษย์ ขยัน อดทน แล้วก็ต้องมีใจรักในการทำขนมหวานด้วย นะคะ สามารถถ่ายทอดความรู้สู่นักเรียนได้ ในขณะเดียวกันครูก็ต้องรู้ในเรื่องขั้นตอนและวิธีการในการทำขนมหวาน เพื่อที่จะได้ขนมที่มีคุณภาพตามที่เราต้องการ ในการทำขนมหวานแต่ละครั้งนั้นก็ต้องคำนึงถึงวัยของเด็ก แล้วก็ความยากง่ายของขนมชนิดต่างๆด้วย ซึ่งในขณะที่ทำขนมนั้น ต้องมีการแนะนำ มีการช่วยเหลือ แล้วก็แลกเปลี่ยนประสบการณ์ซึ่งกันและกัน รู้จัก นำสิ่งที่อยู่ตามธรรมชาติรอบๆตัวเรานี้มาเป็นวัตถุดิบในการทำขนม เพื่อที่จะได้ขนมที่สดสะอาดและปลอดภัย ทั้งยังเป็นการ ถ่ายทอดภูมิปัญญาท้องถิ่นในการทำขนมหวาน จากรุ่นสู่รุ่น และยังเป็นการน้อมนำ และยังเป็นการสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่เก้าที่มีการนำหลักการของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ